สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องวันวันเอเชีย ไปที่เมียนมากันบ้าง ล่าสุดนะครับ รัฐบาลทหารเมียนมาและรัสเซียตกลงที่จะจัดตั้งศูนย์เทคโนโลยีนิวเคลียร์ในย่างกุ้ง ด้านโฆษกรัฐบาลทหารเมียนมา ยันรัฐบาลมีแผนที่จะสร้างโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์ขนาดเล็ก เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักข่าวดิอิรวดีรายงานว่ารัฐบาลทหารเมียนมาและรัสเซีย ตกลงที่จะจัดตั้งศูนย์เทคโนโลยีนิวเคลียร์ในย่างกุ้ง ตามรายงานของสื่อรัฐบาลทหารเมียนมา คณะผู้แทนรัฐบาลทหารได้เข้าร่วมสัปดาห์การขนส่งและการประชุมระหว่างประเทศอื่นๆในมอสโกเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว โดยดรเมียเต็งจอ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเมียนมาได้ลงนามในข้อตกลงที่ศูนย์เทคโนโลยีนิวเคลียร์ในนครเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กเมื่อวันศุกร์ที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับบริษัทโรสอะตอม บริษัทนิวเคลียร์ของรัฐบาลรัสเซีย เพื่อจัดตั้งสถาบันที่คล้ายกันในย่างกุ้ง และว่ารัฐบาลทหารเมียนมาได้ลงนามในแผนงานสำหรับความร่วมมือด้านพลังงานปรมาณูกับบริษัทโรสอะตอมในเดือนกันยายนที่ผ่านมา ซึ่งรวมถึงโครงการเครื่องปฏิกรณ์แบบโมดูล่าที่เป็นไปได้ในเมียนมา ข้อตกลงดังกล่าวได้รับการลงนามในระหว่างการประชุม Eastern Economic Forum ในเมืองวลาดิวอสต็อกที่มินออนไลน์ได้เข้าร่วมด้วยเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายนที่ผ่านมา ด้านพลตรีซอมินตุนโฆษกรัฐบาลทหารเมียนมายืนยันว่ารัฐบาลมีแผนที่จะสร้างโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์ขนาดเล็กในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า เขาไม่ได้ระบุสถานที่จัดตั้งแต่กล่าวว่ากรมพลังงานปรมาณูของกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเมียนมาจะจัดตั้งศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศนิวเคลียร์ในย่างกุ้ง รัฐเมียนมามีความพยายามเดินหน้าโครงการนิวเคลียร์มานาน เมื่อหลายปีก่อนเคยมีข่าวว่าเกาหลีเหนือจะมาช่วยพัฒนาให้ แต่ก็เงียบไป มาถึงตอนนี้ทางรัสเซียจะเข้าไปช่วยจัดตั้งศูนย์เทคโนโลยีนิวเคลียร์ แม้จะอ้างว่าเพื่อผลิตไฟฟ้าก็ตาม แต่หากในอนาคตถึงขั้นพัฒนาเป็นอาวุธนิวเคลียร์ได้ ภูมิภาคนี้คงวุ่นแน่นอนครับ